เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมใหม่ประจำเดือนก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมที่ดูช่องนี้หรือว่าติดตามช่องนี้มาเนิ่นนานนะครับเนาะก็วันนี้ผมก็มีเกมใหม่ๆที่มาแนะนำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้มีเกมเยอะหน่อยสำหรับเกมใหม่ประจำเดือนเนาะจะเป็น ยี่สิบ เกมเลยแล้วกันนะครับต้องบอกว่าเกมให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมภาคต่อกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมภาคต่อจากซีรีส์ของ Wilderland นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Meadowfell นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมภาคต่อที่เขาเนี่ยพัฒนาต่อจากเกม Wilderland นะครับให้มีความสวยงามแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เราได้เลือกทำกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยตัวเกมไม่มีภารกิจให้กับผู้เล่นนะครับตัวเกมเนี่ยจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นเลยว่าเราเนี่ยจะไปเล่นแบบไหนจะเดินไปแบบไหนตัวเกมเนี่ยจะเป็นโลกแบบ Open World นะครับเราเนี่ยสามารถวิ่งเล่นได้อิสระไปเล่นกับสัตว์ก็ได้ไปเล่นกับพืชก็ได้แล้วเราเนี่ยยังสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์นั้นเพื่อไปวิ่งเล่นก็ได้เหมือนกันตัวเกมก็จะสามารถแต่งตัวละครได้นะครับต่อสู้กับตัวของสัตว์ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าหลักๆตัวเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้เน้นการต่อสู้ซะส่วนใหญ่ตัวเกมจะเน้นการสำรวจในการเล่นนะครับตัวเกมเนี่ยยังสามารถตกแต่งสร้างบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันภาพกราฟิกมันจะออกแนว polygon หน่อยภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมต่อมาที่เป็นแนวเอาชีวิตรอดก็บทผสมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Tomorrow MMO Nuclear Quest นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์แล้วก็ซอมบี้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีซอมบี้ที่เราเนี่ยจะต้องไปจัดการเขาเพื่อเอาอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเอาสิ่งของต่างๆเนี่ยมาดำรงชีพได้ด้วยเหมือนกันตัวเกมนะครับมันก็จะมีการค้าของการสร้างบ้านนะครับการหาอาหารเพื่อดำรงชีพด้วยนะครับตัวเกมก็จะมีระบบการหิวอาหารด้วยเหมือนกันนะครับมีการไปผจญภัยในสถานที่ต่างๆเพื่อหาทรัพยากรด้วยเหมือนกันนะครับกราฟิกก็ถือว่าสวยนะครับมือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้จะมีการ lag การหน่วงก็ว่ากันไปนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมยิงกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Tumble Troopers Shooting Game นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมยิงยึดจุดยึดฐานที่มั่นจนกว่าทีมไหน จะยึดได้เป็นคนสุดท้ายนั่นเองนะครับหลักของตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องนำทหารในคลาสต่างๆเนี่ยไปต่อสู้กันซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีคลาสทหารให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับมันก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็นตัวของตัวยิงไกลตัวยิงใกล้ตัวใช้อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงตัวล้วงหลังก็มีเหมือนกันนะครับตัวเกมมันก็จะมีทหารประมาณนี้แหละแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถตกแต่ง skin ตัวละครได้ด้วยนะครับในการเปิดกาชาได้ด้วยเหมือนกันนะครับหลักๆตัวเกมก็เล่นประมาณนี้แหละแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาเนี่ยยังสามารถขึ้นขี่พาหนะได้ด้วยนะเพื่อเพิ่มความเร็วในการยึดจุดนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้ก็ได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองมุมสูงนะเกมแนวสไตล์แข่งรถกันบ้างแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวยานอวกาศกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Futurace นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดในส่วนนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแข่งยานอวกาศแข่งกันจนกว่าใครเนี่ยจะไปถึงจุดหมายก่อนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอันชนะไปซึ่งตัวด่านภายในเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีม cyberpunk เลยมันจะเป็นแนว sci-fi sci-fi หน่อยให้เราได้แข่งกันแล้วก็จะมีความงดงามมากๆเลยนะครับตัวเกมก็จะมีด่านที่ค่อนข้างจะยาวแล้วก็มี รูปแบบทางเนี่ยคดเคี้ยวมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าชื่นชอบเกมแข่งรถเพลินๆนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ไม่กี่สเปคด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้เกมยิงปืนอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมยิงปืนสมจริงกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Mission PoK Tactical Chapter วันนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเน้นทำภารกิจซะส่วนใหญ่ซึ่งภารกิจภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นการเล่นแบบเส้นตรงเลยนะครับมันจะให้เราเดินไปเรื่อยๆจัดการเหล่าร้ายเลยครับแล้วก็ชนะไปแต่ว่าจุดเด่นของตัวเกมนี้เนี่ยเขาเน้นหนักไปทางด้านกราฟิกนะครับเน้นกราฟิกให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปเพลิดเพลินได้ไปดูกราฟิกกันเลยว่ามันสวยขนาดไหนนะมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะเพราะว่ากินสเปคโคตรๆเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้แล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เขาเนี่ยจะมีอาวุธปืนให้เราได้เลือกเล่นกันแต่ว่าอาวุธปืนภายในตัวเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายแล้วก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมจะเล่นด้วยระบบ Open World ด้วยนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยทำภารกิจได้อย่างอิสระมากมายเลยทีเดียวนะครับภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้เนี่ยจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว Open World แล้วก็ผสมแนวเกมแนว Simulator กันไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Uncharted School Boy Hacke นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นแฮกเกอร์นะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปทำภารกิจตามที่เราต้องการเลยตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมคล้ายๆตัวของ จี ที เอ นะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเดินเล่นก็ได้จะขี่รถก็ได้จะขี่ jetpack ก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะไปทำตามภารกิจก็ได้เช่นเดียวกันกราฟิกเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าทำออกมาได้ดีใน ระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะสำหรับเกมแนวขับรถแข่งรถกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า ซี พี เอ็ม Traffic Racer นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแข่งรถหนึ่งเวทหนึ่งแข่งกันชิงความเป็นที่หนึ่งในระยะทางอันยาวไกลนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่จะเป็นการวัดความเร็วแข่งถนนแบบทางเดียวนะครับจะไม่มีการเลี้ยวไปทางอื่นนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการให้เราเนี่ยวัดความเร็วกันไปเลยว่าใครเนี่ยจะเร็วกว่ากันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถบังคับเองได้นะครับมันจะไม่เหมือนเกมแต่ก่อนที่มันวัดความเร็วที่ไม่สามารถขับได้นะครับเนาะตัวเกมนี้จะให้เราเนี่ยสามารถขับรถได้ง่ายแล้วก็เราเนี่ยสามารถตกแต่งเครื่องยนต์ได้ตามที่เราต้องการระบบการแต่งรถภายในตัวเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความละเอียดมากๆนะครับในการตกแต่งต่างๆด้วยแล้วก็รถภายในตัวเกมเนี่ยมีให้เราได้เลือกซื้อกันค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมรถถังออกใหม่กันบ้างอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า เอ็ม ดับเบิลยู ทรี Tank Battle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม เอ็ม ดับเบิลยู ทรี เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเกมที่แปลกใหม่มากๆเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะรวบรวมเกมต่างๆเนี่ยมาใส่นะครับตัวเกมที่เป็นตัวของรถถังมีเครื่องบินแล้วก็ตัวของฮอเนี่ยที่สามารถเอามาเล่นในด่านเดียวได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความตะลุมบอนมากๆเลยขึ้นอยู่กับโหมดที่เราเล่นนะครับบางโหมดก็จะอาจจะเป็นโหมดเดี่ยวนะครับหรือว่าบางโหมดอาจจะเป็นโหมดรวมที่เราเนี่ยสามารถเอาตัวของยานพาหนะต่างๆนะครับมาต่อสู้กันได้นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างมีความท้าทายแล้วก็เล่นสนุกแล้วก็สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเครื่องบินฮอรถถังเนี่ยให้เราได้เลือกเล่นหรือว่าเลือกซื้อกันค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการอัปเกรดเฉพาะคันด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นในยานพาหนะเครื่องไหนนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว sniper เล่นเป็นเพลินเล่นสนุกสนุกเล่นผ่อนคลายกันบ้างเนี่ยครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Heli Hawk Hunt นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนซุ่มยิงที่จะออกไปทำภารกิจต่างๆซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเน้นหนักไปทางการทำภารกิจเลยนะครับด่านแรกเราจะไปเจออะไรด่านสองเราจะไปเจออะไรแล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีอาวุธปืนที่แตกต่างไปที่เราเนี่ยต้องเล่นให้ตรงด่านได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีทั้งการไปยิงสัตว์หรือว่าออกไปยิงกับไดโนเสาร์แล้วก็รวมไปถึงการยิงซอมบี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเรานี่ยังสามารถขึ้นรถได้นะครับแล้วก็ขึ้นฮอได้ในการออกล่าหรือว่าออกยิงสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวอาวุธปืนภายในตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับขึ้นอยู่ผู้เล่นนะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกปืนไหนไปเล่นนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกได้แล้วก็มีด่านต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวแก้ไขปริศนา กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า For Room นั่นเองนะครับสำหรับเกม For Room เนี่ยมันจะเป็นเกมคล้ายๆเกมหนึ่งในทางฝั่ง พี ซี ที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดจากปีศาจแต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตรอดจากปีศาจเพราะว่ามันไม่มีปีศาจมันให้เรามีเพียงหน้าที่ในการหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ซึ่งในการหาทางออกเนี่ยเราเนี่ยจะต้องไปเปิดตามสีที่เขากำหนดให้ ซึ่งในการเปิดตามสีที่เขากำหนดให้นั้นนะครับมันค่อนข้างจะมีความยากมากๆเพราะเราเนี่ยจะต้องเดินหาตามตัวของสระน้ำเลยนะครับเนาะแล้วก็สระน้ำภายในเกมค่อนข้างจะมีความกว้างใหญ่มากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมในสไตล์อนิเมะที่เปิดตัวให้เล่นบน store ไทยอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Keroro Gun Shooting นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเคโรโรหรือว่าการ์ตูนเคโรโรเนี่ยก็เป็นการ์ตูนที่เปิดมานานมากๆนะครับสำหรับเด็กในรุ่นนี้ไม่รู้จักกันในยุคเก้าสิบก็น่าจะรู้จักนะครับสำหรับการ์ตูนรุ่นนี้เองนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว ที พี เอส นะครับเกมยิงบุคคลที่สามที่เราเนี่ยจะต้องยิงกันจนกว่าทีมเนี่ยจะชนะไปตัวเกมมันเลือกโหมดได้นะครับจะเป็นโหมดที่เล่นคนเดียวก็ได้เล่นเป็นทีมก็ได้ต้องตายให้หมดถึงจะชนะในแต่ละรอบนะครับแล้วก็อาวุธปืนภายในตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่เราเนี่ยยังสามารถเลือกได้ตามอนิเมะเลยแต่ละตัวละครก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับภาพกราฟิกก็จะมีความน่ารักเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวเอาชีวิตรอดที่บวกผสมแนวสร้างบ้านแล้วก็ผสมแนวบริหารจัดการกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Pocket Tale นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Pocket Tale เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องเอาชีวิตรอดสร้างหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเพื่อดำรงอยู่ให้ได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยิ่งเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีผู้คนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเราเรื่อยๆนะครับแล้วเราเนี่ยยังสามารถมอบหมายหน้าที่ต่างๆให้กับผู้คนนั้นช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาหมู่บ้านให้ใหญ่โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนั่นเองกราฟิกภายในเกมค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมองมุมสูงเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มแล้วก็บทผสมแนวบริหารจัดการบ้านเมืองกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Pixel Paradise สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมจำลองการทำฟาร์มในหมู่บ้านของ Fairy หรือว่าภูตน้อยที่เรารู้จักกันดี ตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะปล่อยอิสระให้ผู้เล่นมากๆในการสร้างบ้านนะครับในการทำฟาร์มแล้วก็ในการเลี้ยงสัตว์มากๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี quest ต่างๆให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบจะเบื่อสำหรับการปลูกผักทำฟาร์มอยากมี quest อยากมีภารกิจให้เราได้ไปทำกันเกมนี้ก็มีให้เราได้ไปทำกันด้วยกราฟิกภายในตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นกราฟิกที่เป็นแนว pixel art แล้วก็จะมีความน่า รักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับตัวเกมยังสามารถตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการหรือว่าเราชื่นชอบได้เลยนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้มาลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมที่เขาน่าจะทำออกมาได้แปลกแล้วก็สุดแหวกแนวมากๆนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Connect Tank นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนส่งของที่เราเนี่ยจะต้องส่งของในสมรภูมิรบ ซึ่งในการส่งของในสมรภูมิรบนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความยากภายในตัวเพราะเราเนี่ยจะต้องขับรถถังไปด้วยแล้วก็ยิงฝั่งศัตรูไปด้วยเราเนี่ยจะต้องนำของไปถึงจุดหมายให้ได้นะซึ่งในการเล่นของตัวเกมนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นเกมเหมือนเกมรถถังนะมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะนำสายพานลำเลียงเนี่ยไปต่อเข้ากับปืนใหญ่ให้ได้นะครับต่อเข้ากับปืนใหญ่แล้วเนี่ยลูกกระสุนเราเนี่ยจะเดินทางไปถึงปืนใหญ่แล้วก็ยิงฝั่งศัตรูแล้วก็ในการยิงของฝั่งศัตรูเนี่ยเราเนี่ยจะต้องบังคับทิศทางลูกด้วยนะเพื่อจะให้ตรงกับศัตรูนั่นเองนะครับตัวเกมมันก็จะมีความซับซ้อนแล้วก็มีความยากภายในตัวด้วยเหมือนกันนะครับใครที่เล่นแรกๆมันอาจจะงงๆหน่อยแต่ว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความง่ายขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเป็นเกมที่เล่นสนุกเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมแนวสไตล์โปเกมอนกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Warden Ascent นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Warden Ascent เนี่ยเราเนี่ยจะได้ลงไปอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ที่คล้ายๆตัวของโปเกมอนนะครับหรือว่า monster นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะต้องนำเหล่า monster นั้นไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูนะครับซึ่งในการต่อสู้ของตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยยังสามารถนำเหล่าโปเกมอนเนี่ยจัดทีมไปต่อสู้กันได้มากถึง สาม ตัวละครเลยนะครับแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างไปแล้วเราเนี่ยยังสามารถผสม skill เพื่อต่อสู้กับ monster ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาตัวละครต่างๆ ด้วยพัฒนา monster ของเราให้มีความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมี monster ให้เราได้เลือกเล่นมากกว่าร้อยกว่าสายพันธุ์เลยก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้ แล้วก็ภาพกราฟิกค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียว เกมแนว MMORPG ที่เป็นแนวสไตล์จอมยุทธกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Immortal World Cross นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Immortal World Cross เนี่ยก็เป็นเกม MMORPG ที่เป็น MMORPG แบบพิมพ์นิยมทั่วไปนะครับที่เราเนี่ยยังสามารถเล่นตาม quest ได้นะครับทำภารกิจได้แล้วก็โจมตีบอสได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเลือกตัวละครหรือว่าสร้างตัวละครได้มากถึง หก อาชีพเลย แล้วต่อยอดได้อีก ยี่สิบสี่ กว่าสายเลยนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการพลิกแพลงหรือว่าการใช้ skill ในการโจมตีศัตรูต่างๆสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะมีม้าให้ขี่แล้วก็มีอาวุธต่างๆให้เราได้อัปเกรดกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองมุมสูงนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว roguelite อาร์ พี จี กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Blade Realm นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Roguelite อาร์ พี จี ที่จะมีภาพกราฟิกแนวสไตล์อนิเมะที่เราเนี่ยจะต้องลงไปตะลุย dungeon นะครับแล้วก็กลับมาอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองตัวเกมมันก็จะมีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปพบเจอกันแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการสุ่มในแต่ละด่านด้วยตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะก็สำหรับใครที่เหงาๆอยากเล่นกับเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนไปลองเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบแนว roguelite อยู่แล้วนะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมผจญภัยกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Rap Bin Man Adventure นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะมีเรื่องราวประมาณว่าผืนป่าแห่งหนึ่งเนี่ยเกิดความแห้งแล้งมีเด็กชายคนหนึ่งนะครับที่ต้องการที่จะช่วยผืนป่าแห่งนั้นให้ได้นะครับเขาเนี่ยจะต้องผจญภัยไปในสถานที่ต่างๆเพื่อทำให้ผืนป่าแห่งนั้นเนี่ยกลับมาอุดมสมบูรณ์ให้ได้ซึ่งในการผจญภัยในตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่กับในแต่ละด่านนะครับบางด่านก็จะเป็นสถานที่โบราณบางด่านก็จะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็ตัวเกมเนี่ยหลักๆก็คือเกมผจญภัยล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ผสมแนวแก้ไขปริศนานะครับในแต่ละด่านนะแล้วก็จะมีบอสต่างๆให้เราได้ไปเผชิญหน้ากันด้วยเหมือนกันมีการต่อสู้กันเล็กน้อยนะครับก็เป็นเกมนึงที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วเกมขับรถกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Delivery สี่ Zombie Driving เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถส่งอาหารในโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้เราเนี่ยจะต้องส่งอาหารให้ทันเวลาที่เขากำหนดให้นะครับซึ่งในการส่งอาหารนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันจะมีซอมบี้เนี่ยขวางทางเราอยู่เนี่ยเราเนี่ยจะต้องฝ่าฟันไปได้นะครับแล้วก็รถของเราเนี่ยต้องห้ามพังเลยนะครับตัวเกมเนี่ยยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับเราเนี่ยจะได้เงินเนี่ยมาอัปเกรดตัวของรถของเราให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆมีการเสริมความแข็งแกร่งให้แก่รถแล้วก็จะมีการติดอาวุธปืนให้ในรถด้วยเหมือนกันให้สามารถยิงซอมบี้ได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองตัวเกมนะครับจะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยเกมที่เป็นเกมยิงสมจริงกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Head on Body Cam Shooter นั่นเองนะครับตัวเกมนี้เป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเกม Bandicam นั่นแหละนะครับที่เราเนี่ยจะต้องลงไปอยู่ในแมปแล้วก็ยิงกันนะครับแต่ว่าในการยิงกันภายในตัวเกมนี้เนี่ยมันจะมีความสมจริงมากๆในเรื่องของการยิงรูปแบบพื้นผิวหรือว่าสีต่างๆเขาน่าจะสมจริงพอสมควรนะครับการเล่นของตัวเกมนี้เนี่ยตัวเกมไม่มีเป้าปืนนะครับเราเนี่ยจะต้องยิงแบบเดาเป้าปืนเองเลยนะครับให้เราต้องยิงแบบนั้นเลยนะเพราะว่าตัวเกมไม่มีเป้าปืนให้เราแล้วก็อาวุธปืนภายในตัวเกมเนี่ยจะมีมากมายให้เราได้เลือกเล่นกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เลยนะก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมใหม่ประจำปีใหม่นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม